ห้องแต่งตัว
Dressing room. Sweater.
เสื้อขนสัตว์
Blouse.
เสื้อนอก
Jeans.
กางเกงยีน
Shorts.
กางเกงขาสั้น
Trousers.
กางเกงขายาว
Accessory.
เครื่องประดับ
Handbag.
กระเป๋าถือ
Necktie.
เน็กไท
T-shirt.
เสื้อยืดคอกลม
Overcoat.
เสื้อคลุมยาว
Evening dress.
ชุดราตรีของสตรี
Dress.
ชุดกระโปรง
Jacket.
เสื้อแจ็คเก็ต
Belt.
เข็มขัด
Bow tie.
หูกระต่าย
Skirt.
กระโปรง
Shirt.
เสื้อเชิ้ต
Shoes.
รองเท้า
Wig.
ผมปลอม
Comb. We. Earring.
ตุ้มหู
Wardrobe.
ตู้เสื้อผ้า
Necklace.
สร้อยคอ
Handkerchief.
ผ้าเช็ดหน้า
Split skirt.
กระโปรงกางเกง
Purse.
กระเป๋าใส่เงิน
Pants.
กางเกงขายาว
Overalls.
ชุดเอี่ยม
Uniform.
ชุดเครื่องแบบ
Bathrobe.
เสื้อคลุมอาบน้ำ
Nightshirt.
เสื้อนอนผู้ชาย
Nightgown.
ชุดนอนกระโปรง
Gloves.
ถุงมือ
Brassiere.
ยกทรงสตรี
Underpants.
กางเกงชั้นใน
Bikini.
ชุดอาบน้ำบิกินี่
Raincoat.
เสื้อกันฝน
Stocking.
ถุงน่อง
Glasses.
แว่นตา
Hanger.
ไม้แขวนเสื้อ
Bracelet.
กำไลมือ
Perfume.
น้ำหอม
Hairband.
ที่คาดผม
Canvas shoes.
รองเท้าผ้าใบ
Tuxedo.
ชุดทักซิโด
Maternity dress.
ชุดคลุมท้อง
Polo shirt.
เสื้อเชิ้ตโปโล
Undershirt.
เสื้อกล้ามผู้ชาย
Tight.
ชุดรัดรูป
Dressing table.
โต๊ะเครื่องแป้ง
Jumper.
เสื้อไหมพรมขนสัตว์
Windbreaker.
เสื้อนอกกันลม
Miniskirt.
กระโปรงสั้นมากๆ
Pajamas.
เสื้อกางเกงนอน
Vest.
เสื้อกั๊ก
Dressing stool.
เก้าอี้หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง
Scarf.
ผ้าพันคอ
Hair ribbon.
โบผูกผม
Slipper.
รองเท้าแตะ
Cap.
หมวกแก๊ป
Hat.
หมวก
Watch.
นาฬิกาข้อมือ
Socks.
ถุงเท้าสั้น
Boot.
รองเท้าบูท
High heel.
รองเท้าส้นสูง
Button.
กระดุม
Ring.
แหวน
Curtain.
ผ้าม่าน
Brogan.
รองเท้าหุ้มข้อขนาดใหญ่ใช้ใส่ทำงาน
Bloomers.
ชุดชั้นในแบบเก่าของผู้หญิง
Capote.
เสื้อคลุมยาวที่หมวกคลุมติดอยู่
Jersey.
เสื้อถักรัดรูป
Kilt.
กระโปรงสั้นพับจีบตาหมากรุก
Rubber shoes.
รองเท้าแตะ
Running shoes.
รองเท้าสำหรับใส่วิ่ง
Sand shoes.
รองเท้าผ้าใบพื้นยางใช้เดินบนทราย
Smock.
เสื้อคลุมกันเปื้อนสำหรับทำงาน